วิกกี้โพสต์แล้วหลังแต่งเวียร์ชาวเน็ตแห่ยินดี พร้อมแนะนำให้ทำสิ่งนี้ เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยระหว่างพระเอกหนุ่มชื่อดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวนอกวงการ วิกกี้ หลังจากที่ทั้งคู่รู้จักกันมากว่า สี่ถึงห้า ปี และคบหาดูใจกันมาประมาณปีกว่า จนกระทั่งตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา และแต่งงาน สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดสาววิกกี้ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรกผ่านอินสตาแกรม แอท วิกกี้ เอ็กซ์พลอเรอร์ โพสต์คลิปบรรยากาศงานแต่งสุดอบอุ่น พร้อมข้อความระบุว่าด้วยรักและเคียงข้างทั้งยามทุกข์และสุข คือหัวใจของความรัก วี ดับเบิลยู underscore wedding at เวียร์ เก้า at พันที underscore nas ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบว่าชาวเน็ตบางส่วนแนะนำสาววิกกี้ว่ายินดีกับพี่สาวด้วยนะคะ ใครที่พูดไม่จริงอยากให้พี่สาวฟ้องค่ะ จ้างทนายตามเก็บทุกแอปเลยค่ะ ในเฟซคนเมนแย่ๆ อย่าไปสนใจเลย พวกอคติจิตไม่ปกติเยอะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ เป็นต้น